เราได้ประมาณ100 โลแล้วบ่
ไว้ โลละ40เงิน2,000กว่าเบิ่งไปฟ้าใหญ่พร้อม
อุ้ยอุ้ยแม่แม่แม่
โอ้ย
อุ้ย แม่เอาอย่าเฝ้าเอาลงไปสิละยังเอาอันนั้นมาตาก่อน
นั่นเรามาเราเอาปลายเล่าแน่นั่น
อันใดผู้ใดเสียวปลาใด อีหยังไผเสียวปลาใด
เราบอกเจ้านั่นแหละ
โอ้เอาให้แล้วแน่แม่
โอ๊ย
เจ้าของที่
ยายบ่
เดี๋ยวปลายไงเร็วเร็ว
โอเคโอเคได้ไปเอาให้
ไปหมอสิได้กินปลาน้ำเหล้า ว้าวเดี๋ยวจะพักหน่อยก่อน
อุ้ยอุ้ย
ว้าว
<laughs> อย่าเฝ้าดิอุ้ยคือตัวใหญ่แท้พี่น้องเป็นไงล่ะ งามงาม เอ้ย
ไปล่ะ
อุ้ยไม่ยังล่ะแม่เสียงหยัง
เสียง ได้นี่ละ
ควักคนนึง ควัก ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอีกแล้วเนาะพี่น้อง มากับแม่ไอ้แม่หมีหรอก ทีมงานอยู่อีกทางนึงแต่ว่าจะสิลงหม่องใดแต่ว่าผมจะเอาแม่หมีไปถ่ายแม่หมีให้เบิ่งก่อนเนาะ ทีมงานอยู่ผุนทางกกผุนว่าผมจะไปถ่ายทีมงานอีกคลิปนึงแต่ว่าคลิปนี้เอาแม่หมีก่อนเนาะ อยู่หนองผักตบพี่น้องเสลภูมิ โอเคเนาะพี่น้องผุนเพิ่นห้องเอิ้นล่ะ ถ้าเบิ่งตอนยกเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปตักซอยเพิ่นติดๆครับจังหน่อยได้พี่น้อง โอเคครับพี่น้อง
ของเราไหม
แม่เอาแนวตักมาผมสิตักแม่เป็นคนเอาใส่ สิซอยแม่ด้วย
เบิ่งในสับเบิ่งในคือบ่ทายเลย
กระทายละดิ ปืนคือหลายเถอะ
มันบ่ได้ มันบ่ได้อันนี้วะ
เอาบ่เอาเลยบ่
บ่
<laughs> ตัวน้อยบ่เอาเลยตี
เบิ่งสะดุ้งแม่แน่บ่มันบ่ได้สะดุ้งสิเฮ็ดจังไดลืมบ่ฮู้ว่าสิมาก็ซั่นบอกยายเอ็มโทรให้แล้วเด้ ซื้อสะดุ้งมาให้เด้สะดุ้งมุนเบิด
เอาคือบ่บอกซั่นผมรุดคุยอยู่ได้ล่ะคุยกับแม่เอ็มอยู่
ซื้อสะดุ้ง ก็ลืมว่ามันสิบ่มาเพิ่นสิ
เป็นจังไดเพิ่นว่าแตกสวดๆอยู่ว่าซั่นว่า
เพิ่นซื้อว่าหมีเพิ่นสิว่าแม่นหมู่อันเจ้ามา
แม่มื้ออื่นเป็นตามาอีกแท้มันคือหลายแท้
โอ้ยมื้ออื่นน่ะแม่เฮ็ดงานแม่สิตัวหมอว่าจังได
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่สิตัวอัน
พี่น่ะอู้พี่น้องเบิ่ง
ลูกพี่ว่าจังได
อู้พี่น้อง
งานนั่น
ปลาสอยไง
สามหมู่บ้านไหม
ล่าบ่ได้ติแม่
ลาจังไดแล้วคันลาก็ต้องเอาปลาไปจ้างคุณหมอ
โอ้ย จัก
ต้องไปโทรบอกพี่เจ้าไปเอาปลาดับเฮียนหนู
ห้วยปลามันขึ้นแม่ใช่มั้งได้ซั่น พุ่นพุ่นโอ้ยโอ้ย
สิมากับไผล่ะผู้ใดสิขับรถแม่ยายเอ็มเพิ่นก็จะไปเฮ็ดงานน่ะ
ข่อย
ฮะ มาสองคนเฮาบ่
<laughs> มากับเจ้าก็บ่ได้ยากเด้
ว้าย
แฮงม่วนแหละมาสองคนเฮาน่ะ
มาสองคน
เฮาไปเอาข้างหน้าเลยนั่นข่อยเห็นปลาโดดดงๆอยู่
ว่า
โอ้ยอยากยกเด้เนาะ
นัก
ให้แม่ทายไหมให้ผมยกไหม
แม่ทายบ่เป็นดอก
<laughs> พี่น้องแม่แล้วยกคือจังสีนั่น
พี่น้องเอ้ยเมื่อยละเบิดมือปลาถึกมื้อนี้ได้ละ20 โลพี่น้อง้
โอ ย20 โลแล้ว
ได้20 โลเด้อพี่น้อง
เจ้าหัวก็มาบ่พี่น่ะ
เพิ่นฮอกกะมา
โอ้ยเฮ็ดหยังอยู่เนาะมื้อเช้าเนาะ
พี่น้องฮอกกะมา
โอ้นั่น
โอ้
อุ้ยปลาขึ้นได้นี่มื้อนี้ มื้อเช้านี่ก็ขึ้นคักเล่นบ่ โอ้ย
แต่ว่าบ่คักพอนี่
อุ้ย เอาข้าวอยู่ดอก
ปลาใหญ่สีกสะดุ้งซับเอ้ยซับเอ้ยขาดออกเบิดสิเฮ็ดจังไดซับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ปลาอีหยังปลาใหญ่นะปลาตองปลาหยังบ่
ปลาตองกายทอแขน มันสิอยู่จังได
ห้องแตกส่วนแล้วติ
แล้วเอาตีเส้นมาให้ เล็กน้อย
นั่นผู้นั่นนะบอกผู้นั่นเอามาให้นั่นน่ะ
นั่นเด้ อยู่รถเจ้าย่างไปเอาไหมล่ะ
รถคันไหน
รถคันดำๆน่ะ
โอ้ยบอลยกอย่างไหนมันกำลังกลางสะดุ้งอยู่นั่นน่ะ
กำลังกลางสะดุ้งอยู่ห้องบัก
โอ้
อะไรไปคุยเอาเดี๋ยวมันเอามาให้
ไปเอา
เขามันอย่างนั้น
เอาแนวตักคือขาด
โอ้ย อุ้ยปลาไหลครับซะ
บ่
โอ้เสียดายได้มือนี้บ่ได้มา
ฮอดค่ำล่ะสิได้นะ
อุ้ยสะดุ้งปีนพ่อแม่พี่น้อง
ปลากุ้มเต้นออก เฮ็ดจังไดคอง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 
ยังอยู่อยู่ดอกตัวบักไง
ปลากุ้มเต้นออก 3 ตัว
อุ้ยไข่บ่นี่แม่
บ่ใคร
ถ้าไปเรียนอยู่
โอ้ย ข้าไปเล่นอยู่
สะดุ้งไฟมันตึงโพดต้องหัน
มันบ่ได้ถึงน้ำย่านนั่นเด้ ปลาใหญ่เต้นสะดุ้งเพิ่น
ไปยี่สกคน โดดออกตัวห้าวคุยนี่
<laughs> ตัวเอาคุย จะเป็นบอกแต่อย่างเงือดนี่เนาะ
เอาอีหลีนั่นตัว โอ้
ปลาใหญ่ขึ้นครับเนาะแม่เนาะ
ปีนปลาสีกสะดุ้งแม่2 ตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บ่ทัน
พันอยู่ตัวนึงอยู่นี่เอาบ่บ่บ่
บ่เอาได้น่ะ
บ่ได้ตัวหลุดอุ้ยแม่แม่แม่
โอ้ไปไป
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเอาขึ้นมาตะวัน
เอาบอกแจกไงก่อน
เดี๋ยว
เออเอาลงมาได้แบบนี้มันผาดอันนั้นวะ
เอาสองเส้นลงเอาบอกแบบก่อนบัด
เปลี่ยนไป2 5น่ะนะ3ก็ได้ตัว
ก็เอา3ลง
เออเอา3ลงตัวพอดีแม่
ก็เอา3ตัวเจ้าสิไปเอาปลาบักแปบ เอา2 เส้น
ป่าแม่คุณแม่
โอ้
บ่ต้องสะออนเดี๋ยวก็ลงมาหาเฮาใจเย็นผมเห็นอยู่ตอนยางมันนั่นพงพางพงพางอยู่
ยพี่น้อง เอาซับสิเอาหยังใส่ปลา สิเอาหยังใส่ปลาตัวนี้คันนี้มาสิละบอกให้ซื้อกองโฟมคันนี้ถุงมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยป่าโดดออก
ออกบอก ปั๊บปั๊บรถมันบอก
หูดได้ไหมเว้ยโอ้เสียดายเด้อกว่าสิได้แต่ละตัว
เมื่อยละเด้มื้อนี้พุ่นน่ะปลาพุ่นน่ะ
เออเมื่อเดี๋ยวผมยกให้บ่ใจเย็น
ถ่ายบ่เป็น
ฝุ่นฝุ่นฝุ่นของเฮาก็สิจักอึดติพี่น้องอู้ขาวจับผากอยู่พี่น้องเอ้ย แม่เรามาแต่เช้าแล้วหมดแห้ง
เบิดแทง
ตอนกินข้าวอันเด้แม่หมีก็คุยกับรุดอยู่เจ้าบ่ได้ฟังนำซั่นบ่
บ่ได้กินข้าวน้ำเพิ่นเด้
โอ้ซะแม่นอยู่ซะว่าซั่น
ไม่มีขึ้นไปเอาปลาไปให้ ยายสายขายให้ได้9 โล
ปาด
บัดนี้เอาขึ้นไปอีกวังหนึ่งเต็มอันเครื่องแงงนี่เจ้าก็เพิ่นมีผู้มาซื้อบ่บุ
เพิ่นขายให้อยู่ไส
อยู่หันหลังโฮมไผ่น้ำเจท้องใส
โอ้
เจท้องใสได้เงิน2,000 กว่าล่ะ
อันไปวานผุด
<laughs> เราได้บ่ไป100โลแล้วบ่ว่าซั่น
ไว้ โลละ40เงิน2,000กว่าเบิ่งไปฟ้าใหญ่พร้อม
อุ้ยอุ้ยแม่แม่แม่
โอ้ย
อุ้ย แม่เอาอย่าเฝ้าเอาลงไปสิละยังเอาอันนั้นมาตาก่อน
นั่นเรามาเราเอาไปเล่าแน่นั่น
อันใดผู้ใดเสียวปลาใด อีหยังไผเสียวปลาใด
เราบอกเจ้านั่นแหละ
โอ้เอาให้แล้วเนี่ยแม่
โอ๊ย
เจ้าของที่
ยายบ่
แม่เอาปลาไปกินบ่
ยาย
เจ้ายังไงบอก
บ่
เออข่อย
ได้ถุงไป
มันสิทำว่าข่อยพ่อหนามันข่อยลูกข่อยเพิ่นมาหับงานข่อยมาเบิ่งเชียงข่อยซื่อ
บ่
อุ้ยเอาปลาแบ่งให้แม่แล้วไปกินเนี่ย
อันทำ แต่ว่ามาเอาถุงมาใส่เอาสิเอาให้
ว่ามันสิแม่นอยู่
เออ
นี่ปลานก
มันสิบ่ได้กินแรงนี่เขาเจ้าให้เขาเจ้าสิเมีย
คันแม่เสียนั่นบอกเด้อเดี๋ยวจะให้
เออ
เอามามันนะ
แต่ว่าปลางามงามมึงเนี่ยมันสิเน่าอยู่ข่อย
อันแล้ว
ยามไหนสิมาหับ
บ่ต้องฮัดดอกฮัดอยู่บ่แม่
เอาถุงมานำเด้อยายขันมาน่ะ
ไม่มีเจ้าสิฮัดไว้เฮ็ดหยัง
โอ้ยมันทางปีนขึ้นได้ลงได้ของท่าน
น้ำเด้อน้ำ
ออกตัวหนึ่งได้บ้างหัน
โอ้ถือเขาว่าหันเนาะ
โอ้ย
โอ้ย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 มันของเขาของเราบักหลายเลย โอ้ยอยากยก
คือเราเมียเราให้คนนั้นแทน
มองไหนถือก่อน
งมไป
อยู่หอบน่ะบ่
เอามีมองว่างบ่จะบ่องบ่โอ้ยอยากลงได้แม่
แสดงว่า บ่ว่า
เราเมีย
แสดงยายเอ็มติ
ใช่เอาข่อยมาเศร้ามาแล้ว
โอ้ยายอันยายกระเทยบ่โอ้แสดงว่า
ยายใส่ยังบ่
มีคนแทน มีคนเฝ้า
ขาย
แสดงว่าเราเมื่อยแห้งแล้วตอนนั้น
มีคนเฝ้ายายเอ็มว่าขั้นนั้นสิเอิ้นดอกว่าซั่นยายเอ็มว่าแล้วก็บ่ได้แม่หมีก็เลยบ่ได้หมอ
เออเฮาอยู่นี่เฮาก็โอเคอยู่ปลาใหญ่
เอาอยู่นี่แล้วเฮา
เราซื้อหยังก่อยายใส่
ยายสิเมียเอาถุงมานำเด้อ
พี่น้องปลาเต็มอยู่ยังเอาบ่ได้เอาตัวหลุดก่อน
บ้านลุงซื้อหุ่นซื้อก้นแง่งปากแง่ง
นี่เด้ถามบอกทำไม
สะดุ้งน้อยมากว่ะนี่
มันหวังสิมาเอาปลาแล่นดิ
รู้ก็ดอกกระเดีย ตีนคุ้ม
อุ้ยอุ้ยโดดเข้าปลา <laughs> 3-4 ตัว
บ่ได้สะดุ้งใหญ่มาบ่
โดดเข้าปลาเอามาอยู่ด่างบ่
เออ
เอามามันเอานี่มันเอาตัวน้อยมาก่อน
พ่อใหญ่อัน น้องหันพ่อใหญ่อันตองด่าเจ้าเด้อนั่น
มันแค่เขากับเจ้าพัง
เออแพ้เขาสิพังแหม
เพิ่นพ่อไว้ได้นั่นเออจ้องเบิ่งก่อนจ้องเบิ่งจักบาทก่อน
จะเหยียบของหันจะเหยียบรอดนั่น
จ้องเบิ่งซะก่อน
ปุ่นแต่จองซื่อๆกับโพงพางอยู่
ไปเอาสะดุ้งใหญ่มาอันรถมาข้างอันเพิ่นพี่
บ่ทันดอกข่อยมาเอาปลาแก้ว
โอ้ยเพิ่นเอาปลาแก้ว
สะดุ้งใหญ่ได้เอามาอยู่บ่ สะดุ้งใหญ่ได้เอามาบ่
เอา4 เส้นมาให้แน่4 เส้น
เดี๋ยว
ไปเอาน้ำเพิ่นเพิ่นตึกสะดุ้ง
มันเขาเจ้าจงอยู่หันเนี่ยโคบโคบอยู่
ปลาบ่แม่อุ้ยแต่สะอ่อนเถอะแม่
แดงข้าวน้ำไหล
ยายเอ็มจะสะอ่อนสิเอาหยังใส่มา
ยายเอี่ยมเราอยู่หม่องน้ำแห้งหรือให้เราอยู่จั่งซั่น
แล้วมาพามาก็ค่ะ
ต้องไป
บ่แม่นเราน่ะสิอยู่กลางแหม่ยายเอี่ยมเราไปอยู่แรกแหม่ อันใดอีกเนาะมัน
เราเด้เราขอยายทองใสเราบ่ได้ปลา บัดนี้สะดุ้งยายทองใสเราขวมเราก็ได้แต่ตัวใหญ่ๆได้ซุ้มนั่นน่ะ
ยายเอี่ยมเราว่าแม่ทองใสได้บัตรละโลก็มีแล้ว
ยายทองใสน่ะในบาทละโล
เราว่าเด้
แล้วได้ปลาใหญ่ให้บ่ล่ะแล้วได้ปลาใหญ่ได้หลาย หนูบ่ได้ปลาใหญ่
โอ้ย โดดออกมาคุณแม่
แบบนั้นมันกินดี
บอก
เอานั่นตอนนั้น
รอดจับเราก็รอด
นี่จะปลาใหญ่เจ้าข่อยที่หลายปลามันลูกข่อยบ่มามันสิเน่าข่อยบ่ได้กินดี
บ่ฝากอันน้ำแข็งอันน้ำซุ้มแหเพิ่นจังถังใหญ่ซุ้มนั่นมีแต่ถังน้อยๆ
เออ
มีแต่ถังน้อยๆเต็มถังอัน
รถมันเอานั่นมาบ่น้อ
เจ้ามีน้ำแข็งบ่
โอ้ยน้ำแข็งโน่นน่ะเต็มกระติกแล้วค่ะโน่นกระติกน้อยๆมา
แต่ว่าสิเปลี่ยนเคียงมันเดี๋ยวเคียงใหญ่มาสู่ อันนี้มันเคียงน้อย
เบิ่งสะดุ้งขาด
เนี่ยมากวนบัดเดียวไปเลยเงียบ
บัดบ่มากับบ่มาเด้อ
เนี่ยต้องกวนลงมา
บ่ เดี๋ยวก็ขึ้นดอกเดี๋ยวก็มาดอก สะดุ้งแล้วใหญ่แล้วสักได้
ลูกข่อยมาหาผลเด้อข่อยยังสิมาขอไปกินแรง
จ้า
ครับแม่
มาเอาเลย
สิเน่าสิบ่ได้กินแรง
มาบอกโลดเดี๋ยวได้ตลอดละแม่มาเอาโลด
ข่อยยังบ่หา
ครับ
ว่าเป็นอย่างได้น้ำลึกลงไปหนาบ่
ตาโดดนั่นค่อยว่าแล้ว
บ่ถือก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลายอยู่หลายอู้แต่ละพี่น้องมึงเนี่ยนะอุ้ยงามๆใช่
ยังบ่
ปลาซอยเอาแต่บ่ไข่เด้อพี่น้อง
ปลาใหญ่รุดไปสองตัวแล้วของข่อย
ของเจ้าบ่
ยกข้าวเดียวนั่นนะ
แม่น ขนาดเราผู้แห้งได้เพิ่นว่า เจ้ายกแห้งๆไว้ๆบัดเดี๋ยวเต้นก็ถือกด่า
ของเล่าได้ตัวหนึ่งอยู่ได้มันออกตัวหนึ่ง
เต้นก็ถือกด่าแล้วเพิ่นก็ถือกคน
ข้างนี้เราแห้งหลายแล้วได้
วางบ่ถือ ปิด
พันที่เราไปร้อนเลยตัวนึง
เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องแมวแต่ว่ากระสูน้ำเลิก
เดี๋ยวค่อยท้ายไปนี่แหละเดี๋ยวให้เจ้า เดี๋ยวค่อยสิยกให้
น้ำเลิก น้ำลึก
มันลงกว่าเก่าอยู่จักหน่อยอยู่แม่นบ่
มันลงอยู่เด้
ลงอยู่ดิเนาะ
แม่นนะวางบ่ถือค่ะ วางบ่ถือนะเอาไม้กัน
คือบ่หาแนวค้ำเจ้าบ่ค้ำเจ้าสิเอาอะไรติ
นกยาก นกยากน้ำไหล บ่แม่นน้ำไหลในน้ำลึก บุ้ย บ่เป็นหยังเด้
นั่นได้อยู่ตัวหนึงอีแป๊บนะ
บ่เป็นหยังเด้เดี๋ยวนี้ เส้นอันเบิ่งห้อยขาดน่ะแหม ก็สิว่า
ทราบลาบอยู่ยังบ่
เออมันกระโลดอยู่บนมือเนาะ
อุ้ย
เอาแบบก็ทำกันก็ได้ตัว
ฮะ ตึกได้คือเก่าแต่ที่หักให้มันซ้ำกัน มันยาวอยู่แล้วของเจ้า
ดัดแปลงเอา
โอ้ยับลงมัน ใส่ละต่อนะบ่มันน้ำบกลงหลายตัวนี้มันก็แม่น
ต่อสูงขึ้นบ่
แม่นมงคมแม่ อุ้ยมันหยัง ขึ้นของ มันของได้ก่อว่าบุ้ยตอนนี้โตนเทสะดุ้ง
ป่าไง เห็นว่านั่นน่ะ
ข้าวนี่ต้น
เออ
สิได้น้ำเพิ่นบ่ล่ะ
เข่าเด้นี่
เปลี่ยนสะดุ้งสิ
กันสะดุ้งบ่ขาดก่อน <laughs> ไม่อย่างคือโค้งอยู่ยังคาน
ได้เฉย ยังแม่มัน
จังสิล่ะจังดี โอ้ยใหญ่ปานนั้นว่ามันกระถืออันนั้นกระหักเนาะ
บุยบุยบุยมามามาพี่ บุย
เดี๋ยวตัวเดียว
แม่ใครบ่
ปลากุ้มไม่ไข่
ใครได้หันใครอยู่ดอกแม่
ปลากุ้มคือปลาสอย
ปลาซอย
โอ้ตายตายตาย
ท่านบ่ท่าน
สร้อยไข่พี่น้อง
โอ้ตายตายล้มล้มซับล้ม
ออกไปเออออกแล้วไป
ล้มล้มล้ม ล้มล้ม
<laughs> บ่มีแห้งหรอพี่น้อง แม่เราบ่มีแห้งแล้วว่าสินี่ผมด้วยบ่ได้สิเป็นหุ่นยง
ก็กระสู อ้าวพอ ก็กระสูโอ้บางเช้าปรากฏว่า นี่พี่พี่ มันลดลงหลายก็ว่าอันนั้น
ซ้ำพ่อป่ามันแลนล่ะป่ามันน้ำมันลง
มันขึ้นบางเช้าเขาเจ้าว่า
ว่า
มันของเลย บ่ได้ บัดวางดีๆตั้งท่าเอาอย่ามาพี่ ตั้งท่าเอาวางดีๆบ่เข้าให้เฮาเสยแหมโอ้เต้นหนีบัดท่าอัน จังได๋สิมาเฮ็ดบาป
นะ
พ่อแขน
โดดออกได้เสยอิหยังทอแขน
ต้องกาย
บุย
วนเอา
กระดอเนาะ
ก็ต้องกายมันดีนเซ็กสะดุ้งกับพังบ่ทันแล้ว
บ่ายแต่ตั้งแต่อัน5เส้นตั้งแต่อัน8ศอกอัน สะดุ้งเอ็นใหญ่มันก็ยังออกซ้ำนั่น บัดมันบ่มาก็บ่มาป่า บัดมันมาก็มาดี เป็นช่วง โอ้ยแม่งโกงเลยนะ
เพิ่นมาหาหม่องอยู่สะดุ้งกัน
โอ้ยอันมองหันได้ต้องใส่นี่ที่แทน ไม่เอ็มว่าคำเป็นเนื้อก็เพื่อนนะแต่ว่าบ่ได้เขาเจ้าเป่าอยู่หันนะ มีสะดุ้งค่ะ
ไม่หยังล่ะ อีหยังล่ะ
แค่เอ็มนั่นล่ะ
ปลาเข้าสะดุ้งบ่
เขาเป็นคือเขาตกแต่งวนตักน้อย
โอ้ตาเข้านะ
มันของ
เอามันคือบ่เข้าแท้พี่น้อง
แบบมันนะ
ปลาคือขึ้นคักแต่มัน
โทษเนาะ
แต่ว่าเงิน2,000เนาะ2,500เท่าไหร่2,500
บ่มันยกจนตับแตกบ่คนปานนั้นนะ
โอ้ยกระสันแล้วเมื่อเหรอมาแต่ดึกจนแล้วเมื่อไปขายปลา
โอ้
โอ้
ออกเบิดเลย <laughs> เหลืออยู่เหลืออยู่
ของเฮาคือบ่เต้นเต้น
ของเฮานี่เด้โดดอยู่ เด้อุ้ยนางงามเอาแน่น่ะนางงามสองตัวคุณเอาแน่
โอ้
แล้วพูดแล้ว พูดแล้ว
มันคือบ่ขึ้นของเฮา
เอาตัวนั้นแน่นั่นแม่
ตัวนั้นเนาะตัวงามๆเนาะ
มันโดดพงพางพงพางอยู่บ่ ออกข้างหัวเลยครับ ป้านหูสามลามอยู่
มันก็บ่เต้นไปได้ล่ะ
ไม่หยังเขียดคือห้องบาด
คือมันถือกน้ำใหม่เนี่ยแล้วมันฮ้อนฮ้อนฮ้อน มันเต้นไปหันเต้นโพด โอ้ต้องถิ่มมาสิมันจังบ่เมื่อยมันมีหม่องค้ำ
ยางยังปล่อยแท้
น้ำก็ต้อง
ยางแห้งๆ
อืม นั่นโอเค
โอ้ยไปเบิดหรอก ไอ้ดุมันใหญ่โพด
พี่น้องคุณอยู่เทิงคุณซ้ำลามอยู่
สะดุ้งใหญ่ก็ยาก
โคตรสู มันเวียงออก
เอออยากมาผีโอ้หูจักละ
เขารูดไปใส่ละฮะ
ไป
บ่มาถ่ายในวันสิยกสินี่
เจ้าคือใด
ได้ตัวมันเรียนอยู่พุ่น
น้อย
นี่ หามก็บ่ทันพี่น้อง
บนเล
บ่ทัน
นักบอลเล
มันบ่ทัน
ตบบ่เก่ง ตบบ่เก่ง
บ่มือหนึ่งมันจับกล้องอยู่ตบบ่ทัน
ตบบ่เก่งไว้เหมือนนี่
ปกติบ่พลาดนะติ
แต่ปกติบ่พลาด เอาจมตะเสาโอ้ยคือนานมาแท้เนาะ
เอามันอยู่นี่อยู่ไหน
ตอนปลา ผกผากผกผากขึ้นหอดเด้
คือสิได้คลิปงามหน่อยบ่ได้จ้ะโอ๊ย บ่มาได้เสียดาย
เจ้าอยู่ไหนมัน
แต่ว่าแม่ยกบ่ม่วนแม่นบ่
มันบ่แก่
อืม โอเค
นั่นมองไปเฮ็ดไป
สามตัว
ให้เอื้อยเรา
เอาบ่ไข่จักตัวเลย
บ่เคย
มันให้เรากินซะ
ให้
แต่สะดุ้งเราก็ซื้อมาให้อยู่
มีจักมือแน่ ให้ตึกจักมือแน่
แทนกัน
ให้ตึกจักมือแน่มื้ออื่นแห่งสิเฮ็ดงาน
ฮะเอาแม่
โอ
ย้กสมัย
<laughs> ปลาโดดลงเด้
เข้าไม่เล่นเขาเอ้ย
ใส่เดี๋ยวนี้
มันบ่โดงให้
เจ้าก็เว้าไป
โอดรอบแม่นต้องแบบ
แล้วบ่ให้โปรด
กองเสีย
แล้วฟ้าว
กองเสีย ถ้าด่ากันอยู่สองฝ่ายนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นว่าตั้งแต่อัน ข่อยยกบ่ทันเพิ่นลงบาดปลาทบจอดมาสั่นทอปิ๊บ ว่าตั้งแต่ข่อยยกว่าทันว่าซั่น
เอากล้องไปไว้สินะ
โอ้
อุ้ย
ให้ข่อยห้องซะเถอะว่า
ตัวเดียวเห็นบ่
<laughs> ตัวเดียวออกหมดเลย
ได้ออกคนซ้ำ
มาเข้าพี่แทน
ของข่อยมันค้าขาดได้เลยมันโอ้มันค้าหยาได้เลยเนี่ย โอ้ตาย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 
มันคือของตะมงนี่แถวฮักวะ
หักบ่ได้ได้ขาสะดุ้งเด้น่ะ
ไม่
ต้องเอาไปไว้ทั้ง
สองเส้นลงบ่
ฮะ
สองเส้น
โว้ยเว้าไปเจ้าสิยกขึ้นติ
โอ้ย สองเส้นก็ยกบ่ทันล่ะเนาะ
สองเส้นหา
เอาสองเส้นหาลง
โอ้ยสามมันละพอดีแล้วสิยกท่านเดี๋ยวนี้
มันจังสิอยู่ป่าใหญ่เห็นบ่ของข่อยบ่อยู่ป่าใหญ่น่ะอยู่ตัวเดียว ก็ตองไก่กับปลาอันอีสุกใหญ่คูออก
สะดุ้งขาดต้นนั่นแหละคน
เอาสี่เส้นลงเนาะ
ฮะ
ย่างไปเอาสี่เส้นในอ้ายเนี่ยไป
เอาตัวนั่นน่ะวะเออโอเค
ไปเร็ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวป่าใหญ่เร็วเร็ว
โอเคเดี๋ยวไปเอาให้
ไปหมู่เฮาสิได้กินปลาน้ำลาว
ยกว่า
ว้
โอ้ยอุ้ย
ทัน
าวเดี๋ยวจักหน่อยก่อน ว้าว
<laughs> อย่าเฝ้าดิ นี่คือตัวใหญ่แท้พี่น้องเป็นไงล่ะ งามงาม เอ้ย
ไหนล่ะ
อุ้ยไม่ยังล่ะแม่เสียงหยัง
เสียง ได้นี่ละ
ควักคนนึง
เอาปากพัดเลย
ควักคนนึงเสียงเว้ย
โอ้ยคันเอาอัน ห่างลงมือนี่เนี่ยแม่นได้ปลาเต็มถุงแล้ว ข่อยสิว่านั่นจอบเอาปลาใหญ่อยู่เนี่ยจะเป็นข่อยสะอ่อน
พี่ใจ
อยู่นี่ล่ะ
คันได้เอาไปใหญ่เต็มถุงแล้ว
อยู่หันน่ะบ่มันสิได้หลายโตละสี่ห้าโตข่อยก็สิพอ อยู่หันก็เต้นอยู่นี่ก็เต้น แต่ว่าข่อยย่อบ่ทันดอกมันสีก นั่นบัดเฮาเอียงเอาคุณน่ะขาดนะ บัดเฮาเอียงเอา บ่มาถือให้
เอาโอเค ครับพี่น้องก็พอได้อยู่แต่ว่ายกบ่ค่อยทันปานใด
ที่มองน้ำเจ้ามันเหมาะ มันไม่เป็นพักพอดีป่าพัก
ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนเบิ่งจนจบเนาะ
โอ้เต้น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 
คนที่เขามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ
เบิ่งสะดุ้งแน่พี่น้องเอ้ยสะดุ้ง
คนที่เขามาเบิ่งใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยครับพี่น้อง โอเคครับ
ยกข้าวเดียวเลย
สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ
ได้เท่าไหร่ก่อน
3 โล
23 โล
ไทยได้23 โล
ลาวน่ะยกข้าวเดียว
เอาแล้วยกตอนไหน
เรายกมือมันถือกนั่นน่ะของเราก็
โอ้
เต้นดีอยู่แต่เราก็บ่ทันคือกันกับข่อยนั่นล่ะ